สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้ผมจะมาขายพระ ช่วยคนขายพระแบบคนไม่เป็นพระบอยภูมินนะครับซึ่งออกคลิปมาก็พอให้บอยเนี่ยอยู่ได้
ครับ ครับผม
ไม่ไม่ขัดสนนิดนึง
ไม่ขัดสนครับ
คือผมไปที่ไหนนะครับใครปีพระอะไรนะครับผมจะช่วยทำคลิปแล้วช่วยขายให้นะครับส่วนเก๊แท้ยังไงนี้พิจารณาเอาเอง
ครับ
เพราะว่าบอยได้มาแบบนี้
ครับผม
อ่ะบอยพระบอยนี่ทำไมราคาไม่แพงพระบ้านๆราคาบ้าน
ก็ไม่ต้องมากดูค่าแรงทุกวันนี้นะครับ
ๆอ่า
ค่าแรงยังสามร้อยอยู่เลยครับ
ครับ
จะให้ผมไปเอาเป็นแสนเป็นล้าน มันไม่ได้เพราะว่าต้องดูกำลังที่ว่าท่านที่ว่าสะสมพระ
อ่า ครับ ครับ
มาแบ่งปัน
ครับ
เราก็แบ่งปันให้ราคาเบาๆเอาก็ที่ว่าท่านจับต้องได้ ไม่มากจนเกินไป
แบ่งปันราคาไปใช้พุทธคุณ
ใช่ครับ
อ่าไอองค์เป็นล้านเป็นแสนนี่อยากขาย
ครับ
แต่ไม่รู้ขายใคร
ใช่ครับ
ถ้าเปิดองค์เป็นล้านเป็นแสนตอนนี้ยังขายไม่ได้สักองค์
แน่นอนครับ
ครับบอยราคาพระของบอยเนี่ยบอยตั้งยังไง
ผมอยู่ limit อยู่ที่สองพันสามพัน
สองพันสามพันเคยขายแพงสุดองค์เท่าไหร่
ครับ ขายแพงสุดก็สามพัน
สามพัน
ครับ
มีคนต่อไหมสามพัน
ไม่มีต่อครับ
ไม่มีต่อ
เห็นเห็นเนื้อเห็นชอบเนื้อดูเนื้อวิดีโอเสร็จอะไรเสร็จชอบซื้อเลย
โอนตังเลย
โอนเลยครับ
คือคือไม่มีการแบบว่ามีมีคนมาขอเดินมาดูมาขอมาดูไหมขับรถมาดูไหมหรือน้อยมาก
น้อยมากที่ว่าจะมาครับ
ครับอันนี้นะครับทางช่องไม่ได้การันตีใครสักคนที่ออกคลิปนะครับคือพี่บอยนี่ต้องรับผิดชอบตัวเองเพราะว่าเงินเข้าที่บอย
ครับ ครับ
คือคือผมเนี่ยเป็นสื่อกลางว่าคุณก็มาถ้าไม่แท้ก็ไม่ต้องมาซื้อตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
คือแล้วที่สำคัญบอยไม่เคยไม่ไม่เคยเอาปืนไปจ่อหรือเฮ้ยต้องมาซื้อนะครับ
ไม่เคยบังคับใครครับ
ครับอ่ะบอยครับวันนี้เราจะเอาพระอะไรมาไม่ได้แบ่งปันนะครับขายเลย
ก็วันนี้จะมาก็มีสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ครับผม
อ่านะ แล้วก็ซุ้มกอกำแพงเพชรพิมพ์พนมมือ
ครับผม
แล้วก็พระนาคปก
นี่นะครับ
แล้วก็ซุ้มกอพิมพ์พนมมือ
ครับ
แม่เหล็กดุดติดนะครับอ่าพระซุ้มกอชุดนี้
พระซุ้มกอพิมพ์พนมมือ
ครับ
เอ้ยมันเป็นพระใหม่หรือพระยังไงครับบอย
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็ได้มาอีกทีหนึ่งเพราะว่าพระเรื่องพระเนี่ยผมไม่เก่งเลยผมพูดตรงไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
แต่ทีนี้ก็เคยเห็นแบบว่านั่งสมาธิ แต่นี่มีพนมมือ เราเห็นแล้วก็มาสักว่าเออเดี๋ยวสักวันเราต้องไลฟ์ไลฟ์สดมั่งไลฟ์ทำ
อ่า
YouTube เอาไว้ทำ YouTube มั่ง
อันนี้อ่ะแล้วพระพระนาคปกนี่อะไร
อ่าพระนาคปก
หน้าปกอะไรเนี่ย
อันนี้
ก็ไม่รู้วัดเหมือนกันเหรอ
สนิทเลยครับ
ฮะ
สนิทผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน
นี่นะครับ
แต่มาแบบแต่เรามีเรามีจริงแต่ว่าไม่ได้อยู่ดีไปทำขึ้นมา
อ่า ครับผม
มันไม่มันต้องมีครับ เพราะว่ายังไงผมว่าคิดว่ามันต้องมีทุกอย่างทุกอย่างในโลกนี้มันต้องมีอยู่แล้วถ้าไม่งั้นไม่มีออกมาให้ให้เห็นดูหรอก
ครับผม นี่แบ่งปันองค์เท่าไหร่เนี่ย
อ่าจะจะเป็นชุดนี้ผมก็จะแบ่งอยู่ประมาณองค์ละสองพันสามพัน
ครับผมตาตาแล้วแต่สภาพความสวยนะครับ
ครับผม
ก็โทรมาโทรมาคุยกันได้นะครับ
ครับ
นี่ เดี๋ยวบอยออกมาข้างนอกนิดนึงครับเดี๋ยวจะเพื่อความสบายใจของบอยนะครับเขาขายพระเราก็ดูพระไม่เป็นก็ให้ขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงให้ดูเลยนะครับ
ครับ
คืออ่ะให้บอยเชิญเลยครับ นี่ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์อะไรนะ
อ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ทันไม่ทัน ยุคก่อนยุคหลังนะครับเนื้ออะไรเงี้ยนะครับ พิมพ์ไม่ถูกต้องนะครับคุณก็มามาดูกันเองนะครับ อ่านี่นะครับสภาพขององค์พระ ถ้ามองอย่างนี้ก็แตกรายงานดิ
ครับ
เนี่ยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะมาขึ้นกล้องให้ดู เอาขึ้นกล้องให้ดู
อันนี้นะครับเนื้อ
อ่า เนื้อเนื้อขององค์พระ
ใช่ครับ
อ่าพี่พี่บอยพี่บอยขยายเลื่อนเลื่อนให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ
บางคนเขาก็ถามผมนะว่าเป็นเนื้ออะไรเนื้อสังคโลกเปล่าแตกรายงานเขาว่าแตกรายงานสังคโลกผมว่าผมก็มาดูไม่เป็นหรอกครับแต่ให้ผมขึ้นกล้องได้แต่ให้ผมบรรยายผมบรรยายไม่เป็นเพราะว่าผมไม่รู้ไม่เก่งเรื่องพระสมเด็จ
ไม่กระดิกหูเลย
ครับ
คือทุกไม่ว่าจะพระสมเด็จอะไรนะครับคือดูภาพเอา
ครับ ถ้าชอบก็แบ่งถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
ครับผมนี่นะครับแต่ละองค์แต่ละองค์นี้อ่ะบอยบอยขยับให้ดูนิดนึงนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปง่ายๆ
ครับ
ไม่ต้องมาเล่าหรือไม่ต้องมาคืนกันทีหลังนะครับ
ใช่ครับ
คือคือถ้าแล้วถ้าถ้าต้องการคืนคืนกันนะก็ต้องซื้อองค์เป็นล้าน
ครับ
คืนให้สาม
อันนั้นถ้าลองซื้อใครซื้อองค์เป็นล้านผมรับประกันให้
อ่า
แต่ภายหนึ่งปี
อ่า
ผมจะรับประกันอย่างนี้เลยครับ
<laughs> อ่า
องค์ละหนึ่งล้านภายหนึ่งปีปุ๊บ ก็คืน ได้งั้นผมแน่นอน แต่ถ้าราคาหลักพันนี่ก็ใครชอบก็เช่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ครับผม
ผมง่ายๆครับ
ก็ ก็ไม่ต้องเอาไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะดูอีกองค์หนึ่งดูสองสามองค์เลยนะครับเพราะว่านี่ มีพระเป็นถาดอย่างนี้นะครับ
เพราะว่ามันมีน้อยไม่มีมีไม่เยอะ
ครับผม
นี่ครับองค์นี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเราจะถ่ายถ่ายนั่นอ่ะบอกไปเลยครับ
นี่นะครับ
คือใครคิดใครใครแค่คิดว่าหรือนึกว่าเคเกนะครับ ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นนะครับเดี๋ยวเกิดข้อโต้แย้งกันนะครับบอยมีพระลักษณะนี้เนื้อนี้นะครับ ไม่ใช่อาจจะเป็นเนื้อตรงกับกลุ่มเซียนหรือไม่ตรงกลุ่มเซียนนะครับ ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับถ้าไม่เป็นพระอย่าซื้อพระนะครับเพราะเพราะบอยบอกว่าบอยยิ่งไม่เป็นพระอยู่ด้วย
ครับผม ครับ
ซื้อไปเงินเอาไปใช้แล้วไม่ต้องมาคืนพระนะครับไม่คืนตังค์นะครับ นะ
ครับ
นี่ คือก็เงินใช้ไปแล้วพระก็ได้ไปแล้ว นี่นะครับใครบอกว่าเก๊รับคืนสินค้าอื่นนั้นเขาก็ไม่รับคืนนะครับใช้หมดแล้วใช้ไม่ดีรับคืนไม่ได้นะครับ นี่ของบอยมิซื้อไปแล้วไม่คืนนะโอนตังมาแล้วไม่คืนนะ
แต่ส่วนมากนี่เงียบหมดครับ
ครับผม
ไม่มีการที่ว่าโต้แย้งเลยครับ
ครับผม
เนื้อจะเป็นก้อนๆแต่ต้องดู แบบพื้นๆก็เหมือนพระธรรมดาไม่ต้องส่งกล้องนะ
ครับผม ครับผม
ก็เหมือนพระธรรมดาเหมือนแตกรายงาแต่จริงๆว่ามันไม่เหมือนแตกรายงาครับมันเป็นก้อน
ครับ ครับ ครับ
ๆเป็นเขาเรียกว่าพระเก่าจริง
นี่นะครับ
แตกเป็นก้อนๆเนี่ยเล่ม
กล้องกำลังขยายกันนะสูงนี้เขาพอเห็นพอเห็นนะครับสามร้อยเท่า พอเห็นเม็ดทองเม็ดทองเม็ดเทิงอะไรมาครับ คือถ้าเก๊ถ้าคุณมองว่าพระองค์นี้เก๊พระทำไมนะครับ
ก็ไม่ต้องมาครับ
ไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นเลยเสียเวลา
ครับ
เกิดข้อโต้แย้งกันเปล่าๆนะครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะเอาอีกองค์หนึ่งครับอ่าเข้มสีเข้มหน่อย นี่แตกลายงาสีเข้มหน่อยนะครับ นี่นี่นี่ชุดนี้เลยนะครับสาม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาองค์นี้ไปส่องให้ดูนะครับ คือผมทางช่องไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะครับ ทำคลิปแบบ แบบบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับส่องขยายให้องค์ให้ดูแบบเนื้อแบบนี้นะครับ อันนี้องค์ละสามพัน
ครับ
นี่นะครับ
มีสามองค์ครับ
มีสามองค์ เนื้อนี้มีสามองค์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องกำลังขยายสามร้อยเท่าให้นะครับ นี่ บอยบอยเป็นน้องน้องชายใหญ่ชินบัญชร
ครับ
คือพระเก็บคนละที่กันนะครับ นี่ ไม่ได้แบ่งพระของใหญ่ชินบัญชรมาให้นะครับ
ครับ
นี่นี่เป็นพระที่บอยเก็บได้เมื่อสมัยทำงานโรงงาน
ครับผม
นี่นะครับ เฮ้ยนี่นี่ด้วยนี่นี่นี่ ดูเอาเองนะครับค่าค่าความเก่าอะไรเงี้ย เป็นยังไงนะครับไม่ได้รับประกงประกันอะไรนะครับ แต่ถ้าจ่ายเงินมาองค์เป็นล้านนี่โอเคเดี๋ยวถึงปีคืนให้
ครับผม
โอเคนะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูพระซุ้มก่อพิมพ์พนมมือ ซึ่งอันนี้นะครับ ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้นะครับถ้ามีคนการทำเก๊นะครับเขาเก๊พระซุ้มกอเลยดีกว่า
ครับ
แต่ใส่พนมมือมานี่ขายไม่ได้เลยนะครับอ่ะพี่บอยหยิบขึ้นไปเป็นตัวอย่างส่งให้หน่อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูสภาพเนื้อเลยนะครับ ให้ดูองค์พระก่อน นี่นะครับสภาพขององค์พระ นี่ครับ ยังไงครับอาจารย์พี่บอยก็อธิบายไม่ได้เท่าไหร่
ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องอธิบายครับเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องว่าซุ้มโกนี่ยุคไหนเป็นมายังไง
ไม่รู้เรื่อง
ผมก็ไม่รู้เลย แต่ผมได้มาแบบนี้ผมต้องเก็บแบบนี้แหละ
ก็ขายแบบนี้แหละ
ก็เอาแบบนี้แหละ
อ่า
อ่า ซุ้มโกพิมพ์พนมมือเนี่ยไม่เล็กหลุดติดนะครับ
แม่เหล็กดูติด
เพราะว่าอะไรอะไร ลูกค้าหลายเจ้า ให้เขาให้ลองหน่อยเอาแม่เหล็กดูดหน่อย
ครับติดทุกองค์
ติดครับแต่ไม่ติดตึ๊บขึ้นมาเลยนะ
ฮะ
มันค่อยนึบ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 มา
บางบาบางเบาเบาเบา
ครับ
โอเคเลื่อนเลื่อนดูทั้งองค์นิดนึงนะครับ อ่าช้านิดนึงครับ
นี่ด้านหน้า อันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านคอ
นี่นะครับ นี่สภาพของเนื้อพระนะครับ
เนื้อเนื้อก็ประมาณนี้ครับ
เนื้อประมาณนี้นะครับส่องให้ดูให้เห็นเห็นประมาณนี้เลยนะครับขยายให้ดู อ่ะเดี๋ยวเก็บขาว่าเรานั่นเราจะซูมหยิบมา ให้เห็นเลยอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ ซูมหยิบมาจากฐานนี้นะบอยบอยหยิบองค์ไหนก็ได้ครับ นี่นะครับ จะเก่าจะอะไรยังไงพิจารณาดูกันเอาเองนะครับ คือบอยก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องพระ
ครับ
นี่แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย นี่นะครับเนื้อของอ่านี่สภาพขององค์พระนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เห็นเนื้อองค์พระนะครับ นี่ บอยพูดไม่เก่งนะครับผมก็ ก็ช่วยทุกคนนะครับถ้าเก่งบ้างไม่เก่งบ้างพระบ้านพระใหม่พระเก่านะครับผ่านไปที่ไหนนะครับผมก็จะทำรายการให้นะครับ อ่าพี่บอยเลื่อนให้เลื่อนนิดนึงครับ
อันนี้ด้านด้านหน้ามีหน้ามีตานะครับ
เฮ้ยอันนี้องค์นี้มีหน้ามีตา
ครับ
นี่นะครับ อ่าเลื่อนไปที่พนมมือนิดนึงครับ ปกปกติแล้วพระซุ้มกอไม่พนมมือนะครับ แต่องค์นี้พนมมือชุดนี้ที่บอยได้มาพนมมือนะครับ
เราเห็นแปลกกันเลยเอาไว้ทำเอามาทำ YouTube เลย เพราะผมก็ไม่ใช่เซียน
ครับผม ไม่ใช่เซียนไม่ใช่เป็นเป็นคนบ้านๆธรรมดา
ครับคนหาเช้ากินค่ำ
ครับ ขยายสองเลื่อนเลื่อนให้ดูอีกนิดนึงครับ นี่นะครับพระบ้านๆราคาบ้านๆนะครับ นี่นะครับขยายอ่าอ่าพี่บอยอีกองค์หนึ่งครับ คือคือบอยเวลาคนมามาขอซื้อนี่เขาก็จะขอให้ขยายให้ดูทุกองค์
ครับ ครับ
คือก็ดีอย่างหนึ่งนะครับการซื้อพระด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับ จะยุติได้ทุกอย่างนะครับ จะยุติข้อโต้แย้งได้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับยุติได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นพระหน้าปกอะไร
เออเป็นพระนาคปก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ากุไหน
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ไปดูพระหน้าปกอีกเที่ยวหนึ่งนะครับว่าเป็นพระหน้าปกอะไรนะครับ อันนี้พระองค์ละเท่าไหร่สามพัน
อันนี้ผมแบ่งองค์สองพันครับ
ปกนี่นะครับอ่ะหน้าปกแบบนี้นะครับ
นาคปกครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเนื้อขึ้นกล้องดูบอยหยิบหยิบไปขึ้นกล้องรอเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะส่องกล้องกำลังขยายให้ดูนะครับว่าเราไม่รู้ว่าจะขยายดูอะไรครับถ้าจะเป็นความเก่าก็พิจารณากันเอาเองนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยครับขยายให้ดูเป็นเนื้อแบบนี้นะครับ เลื่อนให้ดูนิดนึงครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สภาพขององค์พระนะครับ
ครับผม
องค์นี้นะครับองค์ที่ นี่นะครับองค์นี้นะครับพระหน้าปกนี่นะครับ นี่นะครับนี่สภาพของเนื้ออ่าเดี๋ยวบอยหยิบให้ให้ดูอีกองค์หนึ่งครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนก่อนเลื่อนก่อน เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้ออีกองค์หนึ่งเลยนะครับ
ส่วนมากแบ่งปันไปก็จะขอสภาพสวย ไอ้เราก็ไม่รู้ว่าสวยเขาแบบไหน
อ่า สวยสวยของเขานี่สวยพวกอ่ารอยแตกหรือสวยแบบองค์พระบอกไม่ได้เลย
ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ เชิญพี่บอยข้างหน้านี้เลยครับ พี่บอยครับศูนย์ของพี่บอยนี้อยู่ตรงไหนครับทุกวันนี้
อยู่ตรงข้างวัดไผ่สะเดาครับ
ข้างๆวัดไผ่สะเดา
ครับบางทีผมก็ส่วนมากพระจะอยู่บนบ้านผมไว้บนบ้านเพราะว่าผมซื้อโต๊ะมาไว้ข้างบนบ้านเอาไว้ไว้ไลฟ์สดจะได้ไม่ต้องมานี่นี่ที่นี่มันแคบครับ
อ่า อ่า ครับผม
เพราะว่าช่องมันแคบ ก็เลย
อ่า
ซื้อโต๊ะมาแล้วไลฟ์สดบนบ้าน
อ่า
ก็กล่าวว่าทีแรกถ้าลองพี่จะเทศมาก็จะ ขึ้นไลฟ์เอทำยูทูบกันข้างบนบ้านไงก็เลย
อ๋อ จะไปทำบนบ้าน
ครับทีแรกจะทำบนบ้านก็เลยเอาทำที่สูตรดีกว่า
อ๋อ สถานที่ละที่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 ทำคลิปอยู่นะครับ
ครับ
โอเคครับผมก็พระบ้านราคาบ้านๆนะครับขายพระแบบคนไม่เป็นพระจริงจริงเลยนะครับอ่าพี่บอย ปกติแล้วพูดไม่เก่งเลยใช่ไหม
โอ้ผมผมไม่ค่อยได้พูดไปที่ไหนกันแล้วแต่ไปกับพี่ชาย
อ่า
ผมไม่เคยได้พูดสักคำ
ไม่ต้องพูด
เขาพูดเลี่ยม
คือคือคือพูดพูดไม่เก่งอยู่แล้ว
ครับเพราะผมไม่ใช่คนชอบพูดไง
เป็นคนพูดไม่เก่งเลยนะครับ
ครับ
คือ ที่ออกคลิปกับผมนี่นะครับถามคำตอบคำถามหลายคำบางทีก็ไม่ตอบเลยก็มีนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่อุดหนุนพี่บอยภูมินนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ที่อุดหนุนพระของกลุ่มอื่นๆที่ผมไปทำรายการให้นะครับ คือคือผมจะทำให้ทุกท่านนะครับที่ที่มีพระนะครับ เก๊แท้พิจารณาเอง
ครับ
ถ้าไม่เป็นพระถ้าไม่มีตังจ่ายซื้อพระนะครับไม่ต้องมาซื้อตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
ปัญหาจะได้ไม่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ครับผม
หรือก่อนซื้อไปเนี่ยคุยกันให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
แล้วค่อยซื้อไปนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่บอยครับสวัสดีครับ
ครับผม